จิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูปกสลากกันนะคะเรามาดูวันหวยออกกันก่อนค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเป็นวันหวยออกค่ะงวดนี้หวยออกแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ตรงกับวันอาทิตย์นะคะก็คือหวยออกวันอาทิตย์นั่นเองค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาปกสลากนะคะเรามาดูเลขกำลังวันดาวเด่นกันก่อนค่ะ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบเอ็ด ค่ำนะคะใส่ไปเลย หนึ่ง สอง นะคะหวยออกวันอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะงวดประจำวันที่ สิบหกนะคะก็ใส่เลขหกไปด้วยรวมถึงสุดท้ายก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะเลขคู่รวยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วอยากให้จับให้วันนี้ก็จะจับให้จากรายการเลยนะคะเลขตัวเด่นชี้ชัดวัดใจเลยก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และตัวหลักรองค่ะใครที่เน้นสองเป็นพิเศษนะคะเพราะวันอาทิตย์ส่วนใหญ่เลขหนึ่งกับเลขสองก็มาแรงค่ะก็คือ สอง หก สอง เจ็ด และตัวสุดท้ายก็คือ หก เจ็ด นั่นเองค่ะ ตัวรองงวดนี้ก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะคะโดย ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เลขสามตัวนี้จะตรงกับสูตรพลังบวกด้วยนะคะถ้าใครที่ชอบเล่นเลขศูนย์ในงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายนแนะนำให้เน้น ศูนย์ สอง ศูนย์ หก และก็ ศูนย์ เจ็ด เน้นเฉพาะสามตัวนี้หลักๆเลยค่ะส่วนตัวกันนะคะเชื่อว่าเป็นเลขที่มาแรงในงวดนี้ของวันอาทิตย์นะคะก็คือ สอง ห้า กับ สอง แปด นะคะจะมีอยู่สองตัวด้วยกันจำให้ดีๆเลยนะก็คือ สอง ห้า แล้วก็ สอง แปด นั่นเองค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นจังหวัดระนองนะคะมีคำว่าระนองหรือจังหวัดระนองค่ะคอคอดกระภูเขาย่ากายูนหวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนองค่ะหลายคนบอกว่าจังหวัดระนองเนี่ยก็คือเป็นภาคใต้นะคะจริงๆแล้วจังหวัดระนองเป็นจังหวัดทางชายฝั่งทะเลตะวันตกของภาคใต้ก็คืออยู่ในภาคใต้นั่นเองนะคะติดกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพังงานะคะโดยเมื่อก่อนเรียกว่าแร่เนื้อนองก็คือท้องถิ่นนี้มีแร่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของแร่ของมุกต่างๆนะคะซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปค่ะจากคำว่าแร่เนื้อนองก็กลายเป็นเสียงเป็นว่าระนองนั่นเองนะคะจังหวัดระนองมีพื้นที่ทั้งหมด สามพันสองร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ห้า ตารางกิโลเมตรค่ะมีประชากร หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนถือว่าเป็นจังหวัดที่มีอันดับประชากรเป็นอันดับที่เจ็ดสิบห้าของประเทศไทยก็คืออยู่ท้ายๆเลยนะคะเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะพื้นที่อันดับเจ็ดสิบสองของประเทศไทยค่ะก็ถือว่าเป็นจังหวัดเล็กๆประชากรอาศัยอยู่น้อยแต่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติสูงมากๆนะคะจังหวัดระนองมีห้าอำเภอสามสิบตำบลและหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ข้อมูลนี้จะต้องจำให้ขึ้นใจนะคะเพราะข้อมูลทั้ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หก เจ็ด เป็นข้อมูลของเลขจังหวัดระนองค่ะจังหวัดระนองนะคะมีรหัสจังหวัดก็คือ ที เอช แปด ห้า นั่นเองตรงกับสูตรพลังบวกด้วยนะคะรหัสไปรษณีย์ก็คือ แปด ห้า ศูนย์ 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 รหัสโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นั่นเองค่ะเป็นเลขเบิ้ลนะคะวันนี้รายการวิเคราะห์ปกสลากแบบอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงก็จะสรุปเลขข้อมูลของจังหวัดให้เป็นทั้งชุดสองตัวและก็ชุดสามตัวเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เอาข้อมูลนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ และที่สำคัญถ้าใครที่อยากจะได้เลข วี ไอ พี เลขเน้นพิเศษโค้งสุดท้ายแบบสามตัวตรงและสองตัวให้ทักมาหาอาจารย์ส้มได้เลยนะคะที่แอดส้ม เอฟ ซี ค่ะ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาและพิมพ์คำว่า วี ไอ พี นะคะหลังจากนั้นทุกคนจะได้รับสิทธิ์ดูเลขพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายแนวทางฟรีวิเคราะห์ปกสลากและรายการต่างๆอีกมากมายที่อาจารย์จะมาพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนนะคะรู้ก่อนใครรวยก่อนใครข้อมูลแน่นเพราะฉะนั้นจะต้องรีบทักเข้ามาด่วนที่แอดส้ม เอฟ ซี นะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาและทักแชทมาด่วนเลยค่ะ วันนี้เรามาสรุปเลขจังหวัดระนองกันนะคะเฉพาะเลขสองตัวและสามตัวก่อนจากข้อมูลรวมที่ใส่ข้อมูลไปให้นะคะก็คือ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด สอง และตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ด ห้า ค่ะหลักเจ็ดสังเกตดูให้ดีนะคะมีอยู่สี่หลักเน้นๆเลยก็คือ เจ็ด เจ็ด หวยวันอาทิตย์เนี่ยก็ระวังเลขเบิ้ลนะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เลขสี่ชุดนี้ตรงกับเลขจังหวัดระนองและเป็นเลขดังประจำงวดด้วยนะคะและสำหรับหลักแปดกับหลักศูนย์ค่ะจะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า นะคะก็สามารถที่จะตามเลขชุดนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูเลขชุดสามตัวตรงเผื่อจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้าสามตัวและรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะสำหรับเลขสามตัวก็คือ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม และตัวสุดท้ายก็คือ หนึ่ง หก เจ็ด นั่นเองค่ะ เลขชุดรวยสามตัวนี้นะคะเป็นเลขของจังหวัดระนองค่ะเลขที่อาจารย์ชอบเป็นพิเศษก็คือ หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง นะคะแล้วก็รวมถึง หนึ่ง เก้า สาม สาม เก้า หนึ่ง ด้วยเป็นเลขคู่ที่อาจารย์ชอบมากเพราะวันอาทิตย์ส่วนใหญ่มีเลขหนึ่งเข้ามาปักหลักนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะรวยก็ลองซื้อตามได้เลยนะคะเลขคู่นี้อาจารย์สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเรามาดูข้อมูลปกสลากสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนองนั่นเองค่ะชุมชนบ้านแหลมนาวอยู่ที่หมู่ที่หกนาคาสุขสำราญจังหวัดระนองนะคะรหัสไปรษณีย์ก็คือ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ นั่นเองค่ะบ้านแหลมนาวเป็นชุมชนชาวมุสลิมนะคะประกอบอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักเลยค่ะและที่นี่ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวของชุมชนเช่นหาหอยชักตีนและก็หอยแครงนะคะแล้วก็จะมีดูปูก้ามดาบมีกิจกรรมตกปลาตกหมึกพายเรือคายักแล้วก็มีเส้นทางเดินชมและก็ยังมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติอย่างเช่นป่าโกงกางนะคะก็สามารถเดินชมพระอาทิตย์ตกดินจากทุ่งหญ้าด้านหลังหมู่บ้านได้เลยนะเอาเป็นว่าสรุปมาให้เลยชุมชนบ้านแหลมนาวนะคะอาจารย์สรุปให้จะมีเลขที่ตรงกับเลขปกสลากก็จะมี หก แปด ห้า หนึ่ง นะคะให้แค่สี่ตัวนี้เลยนะคะสี่ตัวนี้เมื่อจับเข้าคู่เลขชุมชนบ้านแหลมนาวก็จะได้เป็น หก แป ด หก ห้า หก หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ห้านั่นเองค่ะสังเกตให้ดีๆนะคะหกหนึ่งกับแปดห้าส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะแนะนำตัวนี้มาโดยตลอดนะคะถ้าใครที่ชอบเป็นพิเศษสามารถซื้อตามได้เลยส่วนตัวชอบแปดหกกับแปดห้านะคะแปดหนึ่งก็ชอบเป็นเลขตามเลขหลวงปู่ศิลาถ้าใครที่อยากจะตามเลขนี้ก็สามารถซื้อตามได้เลยนะคะอ่ะวันนี้เห็นข้อมูลแบบนี้หลายคนก็เริ่มสนใจแล้วนะคะเพราะที่ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เห็นเป็นเรือค่ะที่พานักท่องเที่ยวนะคะเข้าสู่โฮมสเตย์หรือว่าพานักท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะหรือพาไปกิจกรรมหาหอยชักตีนหาหอยแครงนะคะก็จะเป็นเรือแบบนี้เลยนะคะถ้าใครที่อยากจะทำนายหรือตีเลขเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตีเป็นหกกับเก้านะคะเรือตีได้หกกับเก้านะอาจารย์ขึ้นจอให้ดูนะคะเรือนี้เลยนะคะหกกับเก้านะของที่อยู่บนภาพนี้นะคะเป็นของฝากชุมชนบ้านแหลมนาวมีทั้งยาสีฟันน้ำพริกปลาคั่วกะปิแหลมนาวปลาเค็มกระเพาะปลาและหูฉลามที่นี่มีความน่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าของในชุมชนเนี่ยทั้งอร่อยทั้งสดทั้งใหม่นะคะใครที่อ่ะมาที่นี่ก็ต้องซื้อกลับบ้านนะคะเอาเป็นว่าวิเคราะห์ให้เลยง่ายๆแหลมมะนาวคำว่าแหลมมะนาวนี้นะคะไม่ต้องอธิบายเยอะหกห้าสาม เก้าห้าสามอาจารย์จะให้แค่สองหางเลยนะคะแหลมมะนาวหกห้าสาม เก้าห้าสามให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็จะได้ซื้อตามเลขนี้ตัดเลขสองตัวจะได้เป็นห้าหกกับห้าเก้าค่ะถือว่าเป็นเลขเดียวกันนะและอีกหนึ่งตัวก็คือห้าสามสามห้านั่นเองค่ะหลักๆนะคะโดยเฉพาะแหลมมะนาวเขาจะเน้นเลขห้าเป็นหลักนะคะก็คือห้าหก ห้าเก้า ห้าสามจับคู่รวยสามตัว เก้าห้าสาม หกห้าสามนั่นเองค่ะแต่ถ้าสรุปแล้วถ้าชอบหกกับเก้าดูจากเรือเป็นหลักนะคะก็จะจับเป็นห้าสาม หกสาม เก้าสามนั่นเองค่ะเมื่อได้เลขสรุปสามตัวนี้ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาที่ใต้คลิปด้วยนะคะ และทำนายฝันในช่วงท้ายใครที่ฝันว่าเดินทางหรือฝันว่าได้ล่องเรือฝันเกี่ยวกับเรือต่างๆอยู่บนเรือเดินทางบนเรือนะคะเป็นการฝันที่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทั้งด้านโชคลาภความสำเร็จสิ่งไหนที่เราตั้งใจไว้นะคะก็จะมีความสำเร็จดังที่ปรารถนาเลยนะคะอย่างเช่นถ้าล่องเรือไปที่มหาสมุทรนะคะอันกว้างใหญ่จะสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคถ้าล่องเรือไปตามแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานที่คาดหวังไว้นะคะเลขเด็ดของฝันที่เกี่ยวกับเรือการเดินทางต่างๆนะคะก็จะมีสอง หกแล้วก็เก้านะคะถ้าเป็นหลักสองก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เก้าค่ะจับคู่รวยเป็นหก สอง เก้า ห้า สอง หกค่ะหลักห้าก็จะมีห้า สาม ห้า หก ห้า เก้านะตรงกับปกสลากเลยห้า หก เก้า ห้า หก สามค่ะรวมถึงเลขหลักหกตัวนี้น่าสนใจมากๆนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันก็คือหก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปดรูดไปเลยสี่ตัวนี้นะคะสามตัวตรงจับคู่ชัดๆเลยสี่ สอง หก สี่ หก เจ็ดและเจ็ด หก แปดนะคะขอให้รวยในงวดนี้แน่นอนและหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายที่หลายคนรอดูนะคะเพราะทำนายฝันทีไรก็มักจะตรงกับเลขที่จะออกในงวดนี้ทุกครั้งเลยค่ะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทุกคนมีโชคจากเลขปกสลากชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนองงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะและอย่าลืมทุกช่องทางของอาจารย์ส้มค่ะเข้าไปกดติดตามได้ไม่ว่าจะเป็น TikTok อาจารย์ส้มแฟนค และ Facebook อาจารย์ส้มอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงและช่อง YouTube นะคะ